เพิ่งตื่นเลยครับ
ตื่นแล้ว
ตอนนี้พร้อมอยู่ที่ลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์
รูปสวยป่ะ
สวยมาก
บางแบบไม่ค่อย
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้อยากนอนระเบียงเหรอ
หนาวแย่เลยนะ
Boom. Wow. Stop. คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง Hi. พาพร้อมมาเที่ยวนะ จะเอ๊ะ
หนาวไหมพร้อม
จะเอ๊ะ <laughs> เพิ่งตื่นเลยครับ
ตื่นแล้ว
ตอนนี้พร้อมอยู่ที่ลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ งงๆนิดนึงตอนนี้อากาศประมาณ9องศาแล้ว ก็คือถือว่ากำลังเย็นๆสบายๆแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าพร้อมหนาวหรือเปล่า <laughs> ก็คือใส่จัดเต็มมากเลยดิตัวเป็นหมีกระปุกกระปิกมาก
นี่
เป็นไงครับ
เบเบ
เบเบวันนี้ป๊าป๊าพาไปเที่ยวไหนครับ
ใช่
นี่มุมนี้นะครับเขาบอกให้ถ่าย
ใช่ มหาชน นะพ่ออย่าถอยมานะ
อุ้ยพร้อมมีเป็ดกับกาด้วยพร้อมมีห่านด้วยอ่ะอุ้ม
โอเค เอ๊บล็อกแล้ว โอเค ไม่ได้ใช้ไรก้าหรอกเนาะผมว่าไม่ต้องละ
เอาพร้อมมา
ภาพนี้เป็นมือถือ พร้อมๆครับ
พร้อมมองเป็ดกับกาอย่างนั้น
อ่ะ
เขาอยากดูเป็ดอยากดู
อ่ะพร้อมดูเป็ดก่อนพร้อมดูเป็ดพร้อมดูเป็ด
อ้าว
โอ้ดูเป็ด
มีเป็ดมีหง
ให้ป้าถ่ายรูปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวพี่เขาไปละเดี๋ยวพี่เขาไปละ
เองเลยเหรอ
คือทุกอย่างที่นี่ก็คือเป็นลูเซิร์นเพราะเราอยู่เมืองลูเซิร์นมันก็คือสะพานที่ลูเซิร์นนะคะทุกคน
มันเป็นสะพานไม้อายุมาก
นี่เปล่าชื่ออะไร อ่ะชื่ออะไรอ่ะดูทุกคนอ่าน
ทุกคนอ่านเอง
มันคือสะพานนี้ค่ะ คาเพลเบิร์กเหรอคาเพลเบิร์ก
ไม่กล้าอ่านเลยกลัว pronounce ผิด
คาเพลบรุกคาเพลบรุก หลังจากที่เราไปถามอากูมาแล้วอา
อ่ะ
Google เขาบอกว่าสะพานนี้ชื่อสะพานเชเพล ซึ่งมีอายุ700กว่าปี เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า700กว่าปีจริงหรือเปล่าเพราะเราก็เพิ่งเกิดมาได้30กว่า แต่เขาบอกว่าเก่าแก่มากค่ะ มาต้องมาที่นี่ ถ่ายรูปนะคะ เหมือนถูกเอาหมีมาฟีดไป เอาหอม
พร้อมหนาวไหม
เอาหอมไป
อันนี้คือเขาเรียกว่าหนาวนะคะอากาศหนาวอ่ะมันมีเขต
อ่ะเดี๋ยวมีเขียน
คุณพ่อเขาไม่
เห็นเนาะกาบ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 
ก็
กาบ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 เลย
แดดกำลังออกพอดีเลยป๊าป๊า โชคดีมากเลยอะ
ครับ โอ้ไม่มันแสงสวยจัง
สวยไหม
ใช่แอปเหรอ
ไม่
จริงอะ
ธรรมชาติเลย
แอปแหละ
เป็ด
อืม
ช่างภาพส่วนตัว รูปสวยป่ะ
สวยมาก
บางแบบไม่เข้า
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้อยากนอนระเบียงเหรอ
หนาวแย่เลยนะถ้านอนระเบียงอะ
ตายเลยนะพรุ่งนี้คือ
เออ
ไม่รอดเลยนะ
แบบ
จากการมีรูปเดี่ยวกลายเป็นมีรูป น้อยมากแล้วมีรูป
เปิด
สั่งอะไรครับพร้อมๆครับ
เอารูปให้เขาดูก็ได้มั้ง ว้าย
กลัวฝนจังเลย
อุ้ยเย็นกินริมน้ำเลยเนี่ย
โอ้ยอันนี้น่ากินนะที่เป็นแบบไส้ชีส
นี่ป๊าป๊าเกาลัดอ่ะเดี๋ยวไปลองซื้อชิม
เออเดี๋ยวสิ อ๋อเดี๋ยวซื้อมานั่งกินเลยก็ได้เดี๋ยวผมไปซื้อแป๊บนึง
เกาลักเหรอ
ห้องชา
ว้าวกินอะไรครับ
พร้อมกินแล้วครับ
มีบาร์หนึ่งอันละมีบาร์เดียวกับร้านเมื่อกี้
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> บาย